สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point View ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่หลาย ๆ คนเนี่ยกลับไปดูคลิปวิดีโอเก่า ๆ ของวิวใช่ไหมคะ แล้วก็เรียกร้องให้ทำคลิปนั้นคลิปนี้ใหม่อีกรอบนึงค่ะ เรื่องนึงนะคะที่ได้รับการเรียกร้องมาเยอะมากว่านี่เรื่องคลาสสิกระดับโลกเลยนะทำไมตอนนั้นเล่าไม่แซ่บเลย เอามาเล่าใหม่หน่อยนั่นก็คือเรื่องโรมิโอแอนด์จูเลียตนั่นเองค่ะ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยนะคะ ใครที่ยังไม่เคย subscribe ช่อง Point of View หรือว่ายังไม่ได้กดกระดิ่งเล็กๆที่อยู่ด้านข้างปุ่ม subscribe เนี่ยอย่าลืมกดก่อนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆทุกครั้งที่วิวเอามาลงเลยค่ะสำหรับตอนนี้พร้อมจะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้สาระหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ พูดถึงเรื่องโรมิโอและจูเลียตเนี่ยนะคะ หลายคนคิดทันทีค่ะว่าคนแต่งคนแรกจะต้องเป็นวิลเลียมเชคสเปียร์แน่นอน แต่บอกเลยนะคะว่าจริงๆแล้วโรมิโอและจูเลียตเนี่ยมีหลายเวอร์ชั่นมากๆค่ะ จากการค้นคว้าของหม่อมหลวงปิ่นมาลากุลนะคะ บอกไว้ว่าคนแต่งเรื่องโรมิโอกับจูเลียตคนแรกเนี่ยเป็นชาวอิตาลีค่ะ ชื่อว่า
Luigi da Proto.
ใช่ค่ะวิวจะไม่ออกเสียงเองแล้วนะคะทุกคน แล้วต่อมาเนี่ยก็มีชาวอิตาลีอีกคนนึงนะคะ ชื่อว่า
Matteo Bandello.
แต่งขึ้นมาอีกเวอร์ชันหนึ่งค่ะ เป็นเวอร์ชันที่ 2 นะคะ ซึ่งทั้ง 2 เวอร์ชันแรกเนี่ยเป็นเนื้อหาร้อยแก้วธรรมดาค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ปรากฏว่ามีชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งนะคะ ชื่อว่า
Belleforest.
เขาเนี่ยเอามาแต่งเป็นร้อยกรองค่ะ ซึ่งเขาว่ากันว่าคุณคนนี้แต่งไม่ดีเท่าไหร่หรอกค่ะ จะดีก็เพราะว่ามีกวีชาวอังกฤษคนนึงเนี่ยได้มาอ่านเวอร์ชันนี้ แล้วเกิดแรงบันดาลใจนะคะ อยากเอามาแต่งเป็นบทละครของตัวเองนำออกแสดงครั้งแรกเมื่อปีคริสตศักราชที่ 1596 นี่แหละค่ะ กวีชาวอังกฤษคนนั้นนะคะ ชื่อว่าวิลเลียมเชคสเปียร์เป็นคนที่แต่งเวอร์ชันที่พวกเรารู้จักกันดีนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรื่องราวของโรมิโอและจูเลียตซึ่งเป็นโศกนาฏกรรมเนี่ยก็โด่งดังไปทั่วโลกเลยค่ะทำให้มีผู้คนต่างๆเนี่ยหันมาสนใจเรื่องนี้มากมาย เอาไปเล่นละครบ้างเอาไปแปลบ้างอะไรต่างๆนะคะ รวมถึงคนหนึ่งด้วยค่ะที่ประทับใจเรื่องราวนี้แล้วก็แปลออกมานะคะ นั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวของเรานั่นเองค่ะ ในเวอร์ชันนี้ที่วิวจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังก็เป็นเวอร์ชันที่วิวอ้างอิงมาจากเวอร์ชันของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ พระองค์เนี่ยพระราชนิพนธ์แปลมาจากเวอร์ชันของวิลเลียมเชคสเปียร์นะคะ แต่ว่าเนื้อหาจะไม่ต่างกันเลยสักนิดเดียวค่ะ เพราะว่าพระองค์เนี่ยไม่ได้ตั้งใจแปลแต่งอะไรเพิ่มเติมนะ แต่ว่าตั้งใจแปลให้เหมือนกับเชคสเปียร์เขียนที่สุดค่ะ ดังนั้นเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะ เรื่องราวของโรมิโอกับจูเลียตเนี่ยนะคะ เริ่มต้นขึ้นที่เมืองเมืองนึงค่ะ ชื่อว่าเมืองเวโรนา เมืองแห่งนี้นะคะ เป็นเมืองแสนสงบค่ะ อย่างไรก็ตาม แน่นอนว่าต้องมีปัญหา ปัญหาของเมืองนี้ก็คือมันมี 2 ตระกูลผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ได้แก่ตระกูลมอนตาคิวกับตระกูลคาปูเลตค่ะ ซึ่งตีกันตลอดเวลาเรียกได้ว่าเจอหน้ากันไม่ได้นะคะ ต้องบอกว่า 2 ตระกูลนี้ไม่ได้ตีกันแค่คนในตระกูลนะ แต่ว่าแม้แต่คนรับใช้ของตระกูลก็ตีกันค่ะ อย่างเช่นตอนที่เปิดเรื่องมาเนี่ยนะคะ คนรับใช้ของตระกูลคาปูเลตค่ะ ก็กำลังดูถูกตระกูลมอนตาคิวอยู่เลย ถือดาบเดินไปเดินมาในเมืองแล้วก็แบบโอ้พวกผู้ชายตระกูลมอนตาคิวเนี่ยมันก็เป็นพวกอ่อนแอเท่านั้นแหละ ถ้าฉันเจอมันนะฉันจะเอาดาบฟันหัวมันให้แบะเลย ส่วนผู้หญิงตระกูลมอนตาคิวนั่นก็เป็นผู้หญิงที่อ่อนแอ ฉันเจอเมื่อไหร่นะฉันข่มขืนเลย เรียกได้ว่าพูดจาแย่มากๆค่ะ และแน่นอนนะคะ ว่าเดินพูดจาแบบนี้อยู่ในเมืองเนี่ยมันก็จะต้องมีคนรับใช้ของตระกูลมอนตาคิวอยู่แถวนั้นค่ะ แล้วก็จะต้องมาได้ยินเรื่องราวนี้นะคะ คนรับใช้ของตระกูลมอนตาคิวได้ยินก็หันมาโวยวายตอบประมาณว่าพวกแกมาดูถูกฉันแบบนี้ไม่ได้นะ ทั้งสองฝ่ายก็ฮึ่มๆกันค่ะ แต่ว่าไม่มีใครยอมลงมือก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าใครเปิดก่อนก็เป็นคนที่ถือว่าเริ่มทำร้ายคนอื่นอีกฝั่งหนึ่งจะถือว่าเป็นคนป้องกันตัวค่ะ ในจังหวะนั้นเองนะคะ ก็มีตัวละครสำคัญตัวละครแรกโผล่มาค่ะ นั่นก็คือเบนโวลิโอนั่นเอง เบนโวลิโอเนี่ยเป็นหลานของผู้นำตระกูลมอนตาคิวค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยโผล่มาถึงแล้วก็เห็นว่าคนรับใช้ของสองตระกูลกำลังจะตีกัน ดังนั้นเขาก็เลยวิ่งเข้าไปคั่นกลางนะคะแล้วก็ถือดาบออกมาค่ะ บอกว่าเฮ้ยทุกคนหยุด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 เดี๋ยวนี้ อย่าหาเรื่องกันนะหยุดเดี๋ยวนี้เลย บังเอิญว่าจังหวะนั้นค่ะ หลานของตระกูลคาปูเลตเนี่ยนะคะ ก็โผล่มาเหมือนกันค่ะ คนคนนี้ชื่อว่าทีบอลนะคะ ทีบอลนี่เป็นคนที่ค่อนข้างจะเลือดร้อนหัวร้อนแล้วก็เกลียดพวกมอนตาคิวเข้าไส้ค่ะ ดังนั้นทีบอลเนี่ยโผล่มาถึงเจอเบนโวลิโอกำลังกวาดดาบอยู่นะคะ ทีบอลก็เลยตะโกนเข้าไปค่ะประมาณว่าแกหยุดเดี๋ยวนี้นะแกกล้าดียังไงมาหาเรื่องกับตระกูลฉันเบนโวลิโอเนี่ยนะคะก็พยายามบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวทีบอลฉันไม่ได้หาเรื่องแกนะฉันแค่กำลังพยายามสร้างสันติภาพในตรงนี้ ฉันพยายามห้ามทุกคนไม่ให้สู้กัน ทีบอลก็บอกว่าสันติภาพกับผีแกสิ ฉันจะไปเชื่อแกได้ยังไง แกถือดาบอยู่เนี่ยแล้วมาหาว่าสร้างสันติภาพไม่จริงหรอก แกมาดวลกับฉันดีกว่า หลังจากนั้นค่ะ ปรากฏว่าผู้นำของทั้งสองตระกูลเนี่ยก็โผล่มาพอดีนะคะ เรียกได้ว่ามาแบบแก่ง่อมอะแทบจะไม่มีแรงสู้แล้ว ทั้งคู่ก็เกลียดกันเข้าไส้ค่ะ ก็เลยถามหาดาบนะคะ แบบจะเอามาสู้กัน ซึ่งเมียของทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็มีความแบบเฮ้ยแกอย่าเอาดาบไปสู้กันเลยแม้ถามหาไม้เท้าแม้คือจะยืนไม่อยู่อยู่แล้วจะไปดวลดาบกันอีกค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในจังหวะที่ทุกคนกำลังเริ่มนัวกัน และผู้นำตระกูลทั้งสองเนี่ยกำลังจะสู้กัน ก็มีตัวละครสำคัญตัวละครหนึ่งโผล่มาค่ะ นั่นก็คือเจ้าเมืองเวโรนานั่นเอง เจ้าเมืองเวโรนาเนี่ยนะคะโผล่มาก็ช็อกค่ะประมาณว่าอะไรเนี่ยพวกนี้สู้กันอีกแล้ว ก็เลยตะโกนเข้าไปกลางวงนะคะ ประมาณว่าหยุดหยุดทุกคน หยุดสู้กันเดี๋ยวนี้ ฉันจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วตระกูลคาปูเลตกับตระกูลมอนตาคิว แกรู้ไหมว่านี่แกสู้กันมากี่รอบแล้ว 3 รอบแล้วนะที่แกยกพวกตีกันกลางเมืองเนี่ย แล้วมันทำให้ชาวเมืองเวโรนาอยู่กันอย่างไม่สงบสุขเลย แทนที่เขาจะออกมาทำอะไรได้ เขาก็ต้องมานั่งระวังลูกหลงจากการตีกันของพวกแก ดังนั้นต่อไปนี้นะฉันขอสั่งว่าใครก็ตามในตระกูลพวกแกที่เริ่มหาเรื่องคนอื่นก่อนเนี่ย ฉันจะจับไปประหารให้หมด เอาละทุกคนแยกย้ายไปให้ปากคำฉันอ่ะพวกคาปูเลตมาก่อนมาก่อนนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ทำให้เหลือตระกูลมอนตาคิวอยู่ค่ะ ผู้นำตระกูลมอนตาคิวนะคะ ก็คุยกับเบนโวลิโอค่ะ ประมาณว่าเฮ้ยหลานเบนลูกฉันน่ะโรมิโออยู่ตรงนี้ด้วยหรือเปล่ามาตีกับเขาด้วยหรือเปล่านะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะทำให้เรารู้ได้ว่าโรมิโอพระเอกของเราเนี่ยไม่ได้มาเข้าร่วมศึกครั้งนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าตอนนี้โรมิโอกำลังเศร้าเสียใจกับเรื่องอะไรบางอย่างอยู่เรียกได้ว่าแทบจะซึมเศร้าเลย ไม่ยอมออกมาจากห้องไม่กินข้าวไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ ยกเว้นแต่ตอนเช้าๆเนี่ยบางทีก็จะไปเดินเล่นอยู่ริมเมืองอยากอยู่คนเดียวไม่ยอมบอกใครว่าเป็นอะไรค่ะซึ่งบังเอิญว่าจังหวะนั้นเนี่ยนะคะโรมิโอก็เดินมาแถวนั้นพอดีค่ะคุณเบนโวลิโอเนี่ยนะคะก็เลยบอกให้พ่อแม่ของโรมิโอเนี่ยหลบไปก่อนคุณเบนเนี่ยก็ไปถามโรมิโอค่ะประมาณว่าโรมิโอลูกพี่ลูกน้องของข้าเจ้าเป็นอะไรทำไมเจ้าดูไม่มีความสุขเลยไหนเล่าให้ข้าฟังได้ไหมโรมิโอเนี่ยนะคะก็บอกคุณเบนไปค่ะว่าเบนอย่ามาถามข้าได้ไหมว่าข้าเป็นอะไรให้ข้าเล่าซ้ำเนี่ยพูดซ้ำๆแล้วมันก็ย้ำจิตใจข้ารับไม่ได้แต่ถ้าเจ้าถามจริงๆข้าเล่าก็ได้นะจริงๆแล้วข้าอกหักอ่ะคือข้ารักผู้หญิงคนนึงมากๆผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าโรสลีนเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในชีวิตของข้าข้าไม่เคยผู้หญิงที่ไหนสวยขนาดนี้มาก่อนข้าพยายามตามจีบนางแต่เท่าไหร่นางก็ยังไม่ยอมนางก็เอาแต่บอกว่าไม่ฉันจะเป็นพรหมจรรย์ไปจนตายอย่ามาทำอะไรฉันนะอย่ามาแตะเนื้อต้องตัวฉันอีคุณเบนเนี่ยนะคะก็พยายามจะปลอบโรมิโอด้วยวิธีต่างๆค่ะแต่ก็ปลอบไม่สำเร็จนะคะตัดภาพไปที่ตระกูลคาปูเลตค่ะในวันนั้นเนี่ยตระกูลคาปูเลตเกิดมีการจัดงานเลี้ยงขึ้นมานะคะเพื่อที่จะปาร์ตี้กันภายในบ้านตามสไตล์คนรวยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะความพลาดของบ้านตระกูลคาปูเลตก็คือบ้านตระกูลคาปูเลตเนี่ยนะคะมีพ่อบ้านอยู่คนนึงค่ะชื่อว่าปีเตอร์ปีเตอร์เนี่ยเป็นพ่อบ้านแต่ว่าดันอ่านหนังสือไม่ออกค่ะดังนั้นเมื่อได้รับรายชื่อของแขกที่มาร่วมงานแล้วเนี่ยก็นั่งเครียดอยู่ริมบ้านนะคะประมาณว่าแบบเอ๊ะทำยังไงดีนะฉันจะได้มาเช็คว่าใครมีสิทธิ์เข้างานใครไม่มีสิทธิ์เข้างานปรากฏว่าจังหวะนั้นนะคะโรมิโอกับคุณเบนเนี่ยเดินผ่านมาพอดีค่ะทั้งคู่เนี่ยนะคะตอนแรกก็เหมือนกับว่ายังไม่รู้เท่าไหร่ว่าคุณปีเตอร์เนี่ยเป็นใครนะก็เลยเข้าไปถามประมาณว่าเฮ้ยลุงมีอะไรให้ช่วยป่ะนี่อะไรหรอเกิดอะไรขึ้นลุงปีเตอร์เนี่ยนะคะก็เลยบอกว่าเอ้ยไอ้หนุ่มเจ้าอ่านหนังสือออกเปล่าช่วยลุงหน่อยเหอะลุงอ่านรายชื่อแขกของปาร์ตี้คืนนี้ไม่ออกอ่ะดังนั้นนะคะโรมิโอก็เลยเหมือนไปช่วยปีเตอร์ค่ะไปช่วยอ่านหนังสือว่ามีใครมาร่วมบ้างอะไรต่างๆนะคะและทำให้โรมิโอได้รู้ว่าคืนวันนั้นเนี่ยจะมีปาร์ตี้ในบ้านตระกูลคาปูเลตและตระกูลคาปูเลตเนี่ยเชิญแขกต่างๆมามากมายโดยเฉพาะหญิงสาวเนี่ยนะคะเรียกได้ว่าเต็มงานค่ะคุณเบนเนี่ยก็เลยชวนโรมิโอว่าเฮ้ยโรมิโอเราอะไปบุกปาร์ตี้ตระกูลคาปูเลตกันเอาเปล่านายเนี่ยจะได้ไปเห็นสาวๆต่างๆมากมายไงจะได้พอรู้ว่าไอ้โรซาลีนที่นายบอกว่าสวยนักสวยหนาเนี่ยจริงๆแทบไม่สวยเลยคือนายเคยเจอโรซาลีนอยู่คนเดียวนายก็เลยเข้าใจว่าโรซาลีนสวยไงแต่จริงๆโรซาลีนไม่ได้เรื่องหรอกฝั่งโรมิโอนะคะก็ไม่ยอมเชื่อเบนโวลิโอค่ะอย่างไรก็ตามนะคะโรมิโอก็ตกลงว่าจะเข้าไปปาร์ตี้ดังกล่าวค่ะเพราะว่าในปาร์ตี้นี้มีโรซาลีนมาร่วมด้วยโรมิโอตั้งใจจะไปเจอโรซาลีนนะคะทั้งคู่ก็เลยจัดการปลอมตัวต่างๆใส่หน้ากากค่ะเนื่องจากปาร์ตี้นี้เป็นปาร์ตี้หน้ากากตัดภาพมาที่ฝั่งตระกูลคาปูเลตนะคะฝั่งตระกูลคาปูเลตเนี่ยมีลูกสาวแสนสวยอยู่คนนึงค่ะชื่อว่าจูเลียตนะคะเป็นหญิงสาวที่หน้าตาดีมากๆแล้วก็เรียกได้ว่าวัยอ้อๆอยู่ค่ะเพราะว่าอายุยังไม่14ดีเลยนะคะซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยมีคนร่ำรวยมากๆคนหนึ่งชื่อว่าปารีสค่ะกำลังมาสู่ขอจูเลียตกับพ่อแม่อยู่ปารีสเนี่ยมองจูเลียตมานานแล้วค่ะแล้วก็รู้สึกว่าอยากแต่งงานกับจูเลียตมากๆพ่อแม่ของจูเลียตเนี่ยนะคะก็เห็นว่าปารีสเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนที่มีฐานะเหมาะสมทุกอย่างก็เลยคิดว่าจะจับคู่ให้จูเลียตกับปารีสแต่งงานกันค่ะอย่างไรก็ตามนะคะพ่อเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าอย่างน้อยก็ควรจะ ถามความสมัครใจกับจูเลียตนิดนึงจูเลียตก็ยังเด็กอยู่มากๆนะบางทีจูเลียตอาจจะยังไม่อยากแต่งงานตอนนี้ก็ได้ดังนั้นผู้นำตระกูลคาปูเลตค่ะก็เลยเชิญปารีสเนี่ยนะคะมางานปาร์ตี้ในตอนเย็นค่ะเพื่อที่ว่าจะได้หาจังหวะเวลาให้ปารีสเนี่ยเข้าไปทำความรู้จักกับจูเลียตค่ะพ่อเนี่ยก็มีการให้ไปบอกจูเลียตไว้นะคะว่าเย็นเนี่ยเดี๋ยวจะมีหนุ่มหล่อคนนึงเข้ามาคุยด้วยนะก็ทำความรู้จักกันเอาไว้ตัดภาพมาที่ตอนเย็นนะคะปาร์ตี้ก็เริ่มต้นขึ้นค่ะในปาร์ตี้นี่ก็มีจูเลียตซึ่งกำลังเริงร่าอยู่รอให้ปารีสมาคุยด้วยปารีสนี่ก็อยู่ในงานแล้วโรซาลีนก็อยู่ในงานแล้วและแน่นอนนะคะว่าก็ต้องมีโรมิโอกับเบนโวลิโอเนี่ยค่ะปลอมตัวเข้ามาในงานด้วยซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้โรมิโอเนี่ยใส่หน้ากากอยู่นะคะโรมิโอเข้ามาในงานค่ะตอนแรกตั้งใจจะมาหาโรซาลีนแต่ว่าเข้ามาถึงปุ๊บลืมโรซาลีนสนิทปุ๊บไอ้ที่ร้องห่มร้องไห้มาเป็น10 วันลืมสนิทค่ะเพราะว่าเห็นผู้หญิงคนนึงเนี่ยนะคะสวยมากๆยืนอยู่กลางงานค่ะดังนั้นนะคะโรมิโอก็เลยเข้าไปคุยด้วยซึ่งคนที่โรมิโอเข้าไปคุยด้วยแน่นอนว่าจะต้องเป็นจูเลียตนั่นเองค่ะฝั่งจูเลียตเนี่ยนะคะก็ไม่รู้ว่าโรมิโอเป็นใครนะคะก็มีการจีบกันไปจีบกันมาค่ะจีบไปจีบมาจีบเหมือนกับว่าปิ๊งปิ๊งกันแล้วนะคะและระหว่างนั้นเองค่ะแน่นอนว่าก็จะต้องมีคนจำโรมิโอได้นั่นก็คือทีบอลนั่นเองค่ะทีบอลซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องหัวร้อนของจูเลียตเนี่ยนะคะก็จำได้แล้วก็ตั้งใจจะเข้าไปกระชากหน้ากากโรมิโอตรงนั้นแต่เจ้าตระกูลคาปูเลตเนี่ยนะคะบอกไว้ว่าเฮ้ยทีบอลใจเย็นๆก่อนโรมิโอเนี่ยดูไม่ได้มาหาเรื่องอะไรเท่าไหร่นะถ้าสมมติว่าเราไปกระชากหน้ากากโรมิโอตอนนี้มีเรื่องขึ้นมากลางปาร์ตี้แน่ๆก็จะทำให้แขกเหรื่อผู้มีเกียรติของเราเนี่ยตกอกตกใจกันไปเดี๋ยวมันจะเป็นการแหกหน้าเราเองดังนั้นทีบอลใจเย็นๆก่อนลืมๆมันไปซะละกันนะคะดังนั้นค่ะทุกอย่างก็ดำเนินต่อไปจนกระทั่งจูเลียตกับโรมิโอเนี่ยฝากรักอะไรกันเสร็จเรียบร้อยค่ะก็ได้เวลาที่โรมิโอเนี่ยควรจะกลับไปจากปาร์ตี้สักทีนะคะโรมิโอขณะที่กำลังกลับไปจากปาร์ตี้เนี่ยก็ไปถามนั่นถามนี่ถามนู่นจนกระทั่งรู้ได้ว่าผู้หญิงคนที่ตัวเองคุยด้วยเนี่ยก็คือจูเลียตลูกสาวตระกูลคาปูเลตนั่นเองค่ะทำให้โรมิโอเนี่ยตกใจมากนะคะเพราะว่าตอนแรกโรมิโอตั้งใจแค่ว่าคงไปจีบเป็นแบบผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวออกไปนอกปาร์ตี้ก็ไปสานสัมพันธ์กันได้ค่ะฝั่งจูเลียตนี่ก็ไปถามไปถามมาเหมือนกันนะคะจนกระทั่งรู้ว่าผู้ชายที่ตัวเองคุยด้วยมาตลอดคืนเนี่ยแล้วก็จูบไปหลายครั้งเนี่ยนะคะคือโรมิโอมอนตาคิวซึ่งเป็นคู่กัดกับบ้านตัวเองค่ะดังนั้นทั้งสองฝ่ายนะคะก็ค่อนข้างจะร้อนใจค่ะอย่างไรก็ตามนะคะพอทั้งสองฝ่ายแยกกันไปแล้วเนี่ยก็ยังรู้สึกถึงความรักที่มีให้กันอยู่นะคะแม้ว่าจะมีโอกาสได้คุยกันไม่นานเองนะดังนั้นค่ะคืนนั้นโรมิโอก็เลยบุกมาที่บ้านของจูเลียตนะคะตั้งใจปีนข้ามกำแพงสวนมาเลยค่ะมันหลบอยู่ในสวนของจูเลียตใต้ห้องนอนจูเลียตพอดีนะคะและในจังหวะนั้นเองค่ะจูเลียตก็โผล่หน้าออกมานอกหน้าต่างนะคะนั่งเท้าระเบียงอยู่ค่ะฝั่งโรมิโอนะคะก็โอ้นี่อะไรพระอาทิตย์ขึ้นในตอนกลางคืนหรือยังไงเนี่ยทำไมจูเลียตถึงสวยขนาดนี้เหมือนกับว่าเป็นพระอาทิตย์ที่โผล่พ้นออกมาในยามกลางคืนทำให้ชีวิตของฉันสว่างไสวไปหมดเลยเรียกได้ว่าชอบจูเลียตมากๆนะคะแล้วก็แบบอ๋อนั่นจูเลียตพูดจูเลียตพูดอะไรน่ะแอบฟังดีกว่านะคะจูเลียตเนี่ยออกมารำพึงรำพันกับตัวเองค่ะประมาณว่าโอ้โรมิโอโรมิโอเธอทิ้งชื่อของเธอได้ไหมตระกูลของเธอสำคัญขนาดนั้นหรือเปล่าชื่อความเป็นมอนตาคิวของเธอสำคัญขนาดไหน ถ้าเธอทิ้งพวกเหล่านั้นหมดไปได้นะฉันก็จะได้รักเธอได้อย่างสบายใจเราจะได้ไม่ต้องมาเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันซึ่งโรมิโอได้ยินแบบนี้นะคะก็รู้สึกว่าอ้าวจูเลียตก็รักฉันนี่นาดังนั้นค่ะโรมิโอก็เลยส่งเสียงขึ้นมานะคะประมาณว่าเฮ้ยจูเลียตทางนี้ทางนี้จูเลียตก็แบบเฮ้ยนั่นใครอ่ะเธอเป็นใครเธอมาแอบฟังฉันพูดทำไมถามว่าโรมิโอตอบว่าอะไรโรมิโอนี่เรียกได้ว่าวาทะคมคายมากค่ะไม่ได้ตอบว่าแบบฉันเองโรมิโอนะคะแต่โรมิโอเนี่ยหันไปตอบว่าฉันไม่มีชื่อหรอกก็เมื่อกี้เธอเพิ่งบอกเองว่าไม่อยากให้ฉันมีชื่อไม่ใช่หรอชื่อของฉันเนี่ยฉันทิ้งไปหมดแล้วค่ะหลังจากนั้นทั้งคู่ก็มีการเล่นมุกเสี่ยวใส่กันอย่างใหญ่โตนะคะจนกระทั่งทั้งคู่เนี่ยเหมือนกับฝากรักกันแล้วก็ตกลงปลงใจกันเรียบร้อยว่าโอเคเรารักกันทั้งสองฝ่ายซึ่งจูเลียตเนี่ยนะคะก็มีการบอกไว้ด้วยว่าจริงๆฉันเป็นผู้หญิงเล่นตัวนะเธอรู้ไหมคือฉันก็ไม่ได้อยากจะยอมรับง่ายๆขนาดนี้ว่าฉันเนี่ยชอบเธอแต่ว่าเธอนั้นได้ยินไปหมดแล้วตั้งแต่ตอนที่ฉันยังไม่รู้ว่าเธอได้ยินอยู่ดังนั้นฉันก็เลยยอมบอกรักง่ายๆนี่แหละเอาเป็นว่าเรารักกันแล้วนะทีนี้ทำยังไงดีค่ะโรมิโอนะคะก็เลยมีการนัดกับจูเลียตค่ะบอกว่าเฮ้ยงั้นเดี๋ยวแบบนี้ไหมพรุ่งนี้เช้าสัก9 โมงเช้าเนี่ยเธอส่งคนมาหาฉันแล้วกันเราจะได้ตกลงกันว่าทำยังไงดีความรักของเราถึงจะประสบความสำเร็จนะคะดังนั้นทั้งคู่นะคะก็แยกจากกันไปค่ะและในวันนั้นตอนรุ่งเช้าเนี่ยนะคะโรมิโอก็เลยไปหาบาทหลวงคนนึงที่ตัวเองสนิทค่ะไปถึงก็ไปบอกบาทหลวงบอกว่าบาทหลวงบาทหลวงฉันมีเรื่องอยากให้ช่วยนะซึ่งบาทหลวงก็มีความดุโรมิโอขึ้นมาก่อนเลยนะคะประมาณว่าอะไรจะให้ช่วยเรื่องโรซาลีนอีกแล้วเหรอร้องไห้เรื่องโรซาลีนใส่ฉันมาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยต้องการอะไรฝั่งโรมิโอนะคะก็รีบบอกบาทหลวงค่ะบอกว่าไม่ใช่บาทหลวงใจเย็นๆคือตอนนี้ไม่ใช่เรื่องโรซาลีนและโรซาลีนคือใครลืมไปแล้วเนี่ยตอนนี้ผมรักผู้หญิงคนนึงอยู่ชื่อว่าจูเลียตรักมากอยากได้เป็นเมียมากๆเป็นไปได้ไหมที่คุณพ่อจะแอบแต่งงานให้เราสองคนคือทำพิธีแต่งงานให้เราได้ไหมนะคะซึ่งก็ทำให้บาทหลวงก็แบบมีความคอมเมนต์นิดนึงประมาณว่าเฮ้ยโรมิโอนี่อะไรโรซาลีนนี่ลืมไปแล้วหรอแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้าสมมติว่างานแต่งงานระหว่างเธอสองคนทำให้สองตระกูลดีกันได้เนี่ยมันก็น่าสนใจเหมือนกันนะและตอนนั้นเองค่ะจูเลียตก็ส่งคนนะคะซึ่งเป็นเหมือนแม่นมตัวเองเนี่ยมาหาโรมิโอค่ะมาถึงเนี่ยนะคะโรมิโอก็มีการตกลงกับแม่นมต่างๆค่ะบอกว่าให้ไปบอกจูเลียตนะว่าให้มาที่โบสถ์ตอนบ่ายเราจะได้เข้าพิธีแต่งงานกันแล้วก็เอานี่ไปด้วยนี่ข้าทำบันไดมาแล้วเป็นบันไดเชือกนะเอากลับไปเก็บไว้ที่ห้องจูเลียตแล้วคืนนี้หลังจากที่แต่งงานกันท่านจะได้เอาบันไดเนี่ยพาดลงมาจากหน้าต่างแล้วข้าจะได้ปีนขึ้นไปไปทำให้พิธีแต่งงานของข้ากับจูเลียตเนี่ยเสร็จสมบูรณ์นะจ๊ะแม่นมเนี่ยนะคะตอนแรกก็เหมือนจะไม่โอเคแต่ว่าโรมิโอเนี่ยเอาเงินยัดปากขยัดไปเยอะๆสไตล์เหมือนขุนแผนให้เงินกับนางสายทองอะเอาเงินไปเงินไปเงินไปดังนั้นแม่นมนะคะก็เลยตกลงค่ะแล้วก็กลับไปบอกจูเลียตนะคะบอกว่าให้มาเจอกับโรมิโอตอนบ่ายที่โบสถ์ค่ะในบ่ายวันนั้นนะคะโรมิโอกับจูเลียตก็เลยเข้าพิธีแต่งงานกันแบบลับๆเป็นที่เรียบร้อยค่ะมีการแลกหวงแลกแหวนอะไรกันต่างๆนะคะแล้วจูเลียตก็กลับบ้านไปค่ะไปนอนรอโรมิโอกะว่า เอาละคืนนี้เดี๋ยวโรมิโอมาหาฉันแน่ๆ แต่ว่าระหว่างนั้นนะคะ ดันเกิดเรื่องขึ้นค่ะ ทีบอลซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของจูเลียตนะคะกำลังโกรธแค้นโรมิโอมากๆ เขาเนี่ยต้องการจะหาเรื่องโรมิโอ เพราะว่าโรมิโอเนี่ยบุกไปที่ปาร์ตี้ถึงบ้านของเขาเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นเขาก็ออกตามหาโรมิโอไปทั่วค่ะ แต่เขาเนี่ยไม่ได้เจอโรมิโอนะคะ เขาไปเจอกับ 1 เป็นโวลิโอค่ะลูกพี่ลูกน้องของโรมิโอนะคะ และ 2 ก็คือเมอร์คูติโอนะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนของโรมิโอ ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนที่ดีของตระกูลมอนตาคิว ปรากฏว่าทีบอลเนี่ยนะคะก็ไปหาเรื่องค่ะประมาณว่าแกโรมิโออยู่ที่ไหนพาโรมิโอออกมาเดี๋ยวนี้ ฉันต้องการจะตีหัวโรมิโอเดี๋ยวนี้แหละเพราะว่ามันมาบุกงานปาร์ตี้ของฉันแล้วมันทำให้ฉันโกรธมากนะคะ ซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็มีการตะลุมบอนกันมั่วซั่วค่ะโรมิโอเนี่ยตอนแรกก็พยายามจะห้ามทุกคนค่ะ ประมาณว่าเฮ้ยอย่าตีกันทีบอลไม่เอาทีบอลอย่าโกรธกันเลยนะ ฉันเนี่ยไม่ได้อยากทะเลาะกับเธอนะ จริงๆเนี่ยเราใกล้ชิดกันมากกว่าที่เธอจะรู้นะ แต่มันเป็นความลับฉันเลยบอกไม่ได้ คือจริงๆโรมิโอเนี่ยพยายามคิดว่าแบบตอนนี้ทีบอลเป็นญาติตัวเองแล้วเพราะว่าตัวเองก็แต่งงานกับจูเลียตแล้วนะคะ แต่ทีบอลเนี่ยไม่เข้าใจแล้วก็นึกว่าโรมิโอกวนตีนค่ะ ก็เลยแบบว่าเหมือนสู้ต่อนะคะ ก็สู้กันไปสู้กันมาและครั้งหนึ่งเนี่ยทีบอลก็พยายามจะฆ่าโรมิโอค่ะ แต่ว่าจังหวะนั้นเองเมอร์คูติโอนะคะเห็นโรมิโอกำลังจะตายค่ะ ก็เลยวิ่งเข้าไปแทรกกลางฟึบไปเพื่อช่วยโรมิโอนะคะทำให้เมอร์คูติโอเนี่ยโดนดาบของทีบอลค่ะฟึบเข้าไปแล้วก็ทำให้เมอร์คูติโอเนี่ยนะคะตายค่ะฝั่งทีบอลเนี่ยวิ่งหนีไปแป๊บหนึ่งแล้วก็วิ่งกลับมาอีกรอบค่ะทำให้โรมิโอเนี่ยที่ตอนนี้โกรธแค้นมากๆนะคะ ที่ทีบอลฆ่าเมอร์คูติโอเนี่ยบอกว่าช่างจูเลียตช่างความสงบสุขอะไรทั้งสิ้น ฉันไม่สนใจความสงบสุขอะไรแล้ว ฉันจะแก้แค้นให้กับเพื่อนของฉัน ดังนั้นโรมิโอนะคะก็เลยหันไปดวลดาบกับทีบอลโรมิโอก็เลยฆ่าทีบอลตายค่ะ พอโรมิโอฆ่าทีบอลตายนะคะ ก็ตกใจค่ะ เพราะว่าตอนนี้ตัวเองทำผิดกฎหมายแล้วไงก็เลยวิ่งหนีเตลิดไปนะคะ และแน่นอนหลังจากที่เรื่องราวทุกอย่างจบก็เหมือนตำรวจไทยอะค่ะ เจ้าเมืองก็เลยเพิ่งมาค่ะ เจ้าเมืองมาถึงก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นไหนเกิดอะไรทำไมถึงมีคนมาจมกองเลือดอยู่ตรงนี้มอนตาคิวกับคาปูเลตตีกันอีกแล้วใช่ไหมใครใครมันเป็นคนหาเรื่องใคร ฉันจะได้จัดการประหารให้หมด แล้วนี่ใครตายอยู่อาทีบอลของตระกูลคาปูเลตหรออะไรอย่างนี้นะคะ เจ้าเมืองก็มีการสอบสวนต่างๆค่ะ ทั้งสองฝ่ายก็พยายามจะโทษกันไปโทษกันมานะคะ ประมาณว่าเฮ้ยไอ้ฝั่งนี้มันเริ่มก่อนฝั่งนั้นมันเริ่มก่อน แต่สุดท้ายค่ะเจ้าเมืองก็รู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วก็พบว่าอ่ะทีบอลเป็นคนหาเรื่องก่อนนี่นาแต่ทีบอลตายไปแล้ว ดังนั้นเอาจริงๆโรมิโอเนี่ยไม่ใช่คนที่หาเรื่องก่อน แต่โรมิโอก็เป็นคนที่ฆ่าทีบอลตาย ดังนั้นนะคะ เจ้าเมืองก็เลยบอกว่าอ่ะฉันลดโทษให้โรมิโอแล้วกันไม่ถึงกับประหาร เพราะว่าไม่ใช่คนหาเรื่องก่อน แต่ว่าโรมิโอเนี่ยจะต้องโดนเนรเทศออกไปจากเมืองเวโรนาค่ะ ข่าวนี้ไปถึงโรมิโอนะคะ ซึ่งซ่อนตัวอยู่ในโบสถ์ของบาทหลวงที่ตัวเองสนิทค่ะ ก็แบบอ้าวทำไมเกิดอะไรขึ้นทำไมฉันต้องโดนเนรเทศออกจากเมืองเวโรนาโทษเนี่ยแย่กว่าตายซะอีก เพราะว่าการที่ฉันโดนเนรเทศออกจากเมืองเนี่ยแปลว่าฉันจะกลับไปเจอจูเลียตของฉันไม่ได้อีกนะคะ และข่าวนี้ก็ไปถึงจูเลียตเหมือนกันค่ะ จูเลียตนี่พอได้ยินข่าวนี้ตกใจมากนะคะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยนะคะจูเลียตตั้งใจจะถามหาโรมิโอค่ะ แต่คนที่เอาข่าวมาบอกเนี่ยแม่นมบอกแค่ว่าตายแล้วตายแล้วตายแล้วนะคะ ทำให้จูเลียตเนี่ยเข้าใจว่าโรมิโอตายค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ แม่นมก็บอกว่าไม่ใช่ คนที่ตายเนี่ยไม่ใช่โรมิโอ แต่คนที่ตายเนี่ยคือทีบอลญาติของเธอต่างหาก และโรมิโอก็เป็นคนฆ่านะคะทำให้จูเลียตเนี่ยสับสนมากๆทำตัวไม่ถูกค่ะว่าจะต้องร้องไห้ให้ทีบอลที่ทีบอลตาย หรือจะร้องไห้ดีใจที่โรมิโอไม่ตายดีนะ เพราะว่าทีบอลก็ตั้งใจจะไปฆ่าโรมิโอ ประกอบกับจูเลียตเนี่ยนะคะ รู้ว่าโรมิโอเนี่ยโดนเนรเทศออกไปจากเมืองค่ะทำให้รู้สึกเศร้ามากๆว่าแบบแล้วชีวิตนี้ฉันจะมีโอกาสได้เจอโรมิโออีกไหมนะคะ คืนนั้นเนี่ยโรมิโอก็ตัดสินใจแหกกฎการเนรเทศค่ะ บอกว่าขอไปหาจูเลียตเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ โรมิโอก็เลยไปที่บ้านของจูเลียตค่ะแล้วก็ปีนบันไดขึ้นไปนะคะ ไปอยู่กับจูเลียตทั้งคืน แน่นอนว่าในเวลารุ่งเช้านะคะโรมิโอตื่นขึ้นมาค่ะ แล้วก็พบกับว่าตอนนี้เป็นตอนรุ่งเช้าแล้วแต่โรมิโอเนี่ยไม่อยากจากไปเลย เพราะว่าถ้าจากไปตอนนี้จะเจอจูเลียตอีกครั้งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะ ทั้งสองฝั่งก็มีความแบบยื้อกันไปยื้อกันมาว่า ตอนนี้ไม่ใช่เวลาเช้าหรอกนั่นไม่ใช่พระอาทิตย์นั่นไม่ใช่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นอะไรต่างๆนะคะ แต่สุดท้ายทั้งโรมิโอและจูเลียตก็ต้องยอมรับความจริงค่ะว่าตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ สุดท้ายโรมิโอก็เลยต้องจากเมืองเวโรนาไปค่ะหลังจากที่โรมิโอจากไปเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าจูเลียตร้องห่มร้องไห้ทั้งวันค่ะร้องไห้ฟูมฟายต่างๆนานานะคะ และคนอื่นๆในบ้านเนี่ยก็เข้าใจว่าจูเลียตเนี่ยร้องไห้เพราะว่าเสียใจที่ลูกพี่ลูกน้องของตัวเองโดนฆ่าค่ะ ดังนั้นพ่อกับแม่ของจูเลียตนะคะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะฉันจะทำยังไงนะลูกสาวฉันถึงจะได้ลืมลูกพี่ลูกน้องตัวเองไปได้ คิดไปคิดมานะคะ พ่อก็เลยคิดได้ว่าแต่งงานดีกว่าในเมื่อปารีสเนี่ยซึ่งเป็นผู้ชายดีๆ ผู้ชายหล่อๆมาขอลูกสาวเราหลายต่อหลายครั้งแล้ว อย่ากระนั้นเลย เราจับจูเลียตแต่งงานดีกว่านะคะ ดังนั้นค่ะพ่อของจูเลียตก็เลยไปบังคับให้จูเลียตเนี่ยแต่งงานกับปารีสนะคะ จูเลียตก็ไม่ยอมนะคะ เพราะว่าถือว่าตัวเองเนี่ยแต่งงานไปแล้ว แต่จะบอกพ่อตรงๆก็ไม่ได้ ดังนั้นจูเลียตก็พยายามจะอ้างนะคะ ว่าแบบไม่ลูกไม่อยากแต่งงานตอนนี้ลูกกำลังเสียใจอยู่ไม่เห็นหรือยังไง พ่อก็มีความแบบทำไมล่ะลูกลูกจะต้องแต่งงานกับผู้ชายดีๆคนนี้นะ ผู้ชายคนนี้ไม่ดียังไง ฝั่งจูเลียตเนี่ยนะคะ ก็พยายามเลี่ยงคำไปมาค่ะ ประมาณว่าแบบถ้าให้แต่งงานกับปารีสเนี่ยนะลูกยอมแต่งงานกับไอโรมิโอซึ่งเป็นลูกของบ้านศัตรูยังดีกว่าอีก คือไม่ใช่ยอมดีกว่าอีกแกแต่งไปแล้วไงจูเลียตเข้าใจปะอย่างไรก็ตามนะคะ จูเลียตก็โวยวายไปต่างๆนานาค่ะทำให้พ่อเนี่ยโกรธมากแล้วก็สั่งว่าไม่ยังไงจูเลียตนะจะต้องเข้าพิธีแต่งงานกับปารีสในอีก 3 วันข้างหน้า ต่อให้ฉันจะต้องมัดและลากแกไปโบสถ์ด้วยตัวเองก็ตาม ฉันก็จะให้แกเข้าพิธีแต่งงาน ซึ่งทำให้จูเลียตเนี่ยนะคะเครียดมากค่ะทำอะไรไม่ถูก ดังนั้นบ่ายวันนั้นนะคะ จูเลียตก็เลยแกล้งค่ะ บอกว่ารู้สึกผิดที่ตัวเองเถียงกับพ่อขอไปโบสถ์ไปสารภาพบาปหน่อยจะไปคุยกับบาทหลวงนะคะ ซึ่งพ่อกับแม่ก็โอเคค่ะ จูเลียตก็เลยไปที่โบสถ์นะคะแล้วก็ไปเล่าเรื่องราวให้กับบาทหลวงซึ่งเป็นเพื่อนของโรมิโอฟังนะคะ บาทหลวงก็พยายามจะช่วยจูเลียตด้วยวิธีต่างๆ เอ๊ะทำยังไงดี แต่จริงๆโรมิโอก็ไม่กลับมาแล้วนะ จะแต่งงานใหม่ไหมหรือว่าจะยังไงดี จูเลียตก็บอกว่าไม่ได้ นี่สาบานไปแล้วว่าจะมีโรมิโอคนเดียวทั้งชีวิต ท่านเป็นคนทำพิธีแต่งงานให้เอง ท่านจะทำพิธีแต่งงานให้ฉันอีกรอบนึงหรอ ซึ่งสุดท้ายนะคะบาทหลวงก็เลยเสนอวิธีมาค่ะบอกว่านี่จริงๆแล้วพ่อเนี่ยนะก็ปรุงยาขึ้นมาได้ชนิดนึงเป็นยาพิเศษใครกินเข้าไปเนี่ยนะจะมีสภาพเหมือนคนตายเป็นระยะเวลา 48 ชั่วโมงเดี๋ยวเอายาของพ่อกลับไปนะแล้วคืนนี้กลับไปนะแล้วก็กินยาของพ่อเลยตามธรรมเนียมของเมืองเวโรนาเนี่ยนะพอเขาเข้าใจว่าเจ้าตายเนี่ยนะเขาก็จะเอาเจ้าเนี่ยใส่โลงศพแล้วก็แห่มาที่โบสถ์ของพ่อนี่แหละเอามาเก็บเอาไว้ใช่ไหมแล้วในระยะเวลานั้นเนี่ยพอครบ 48 ชั่วโมงระหว่างเนี้ยพ่อจะส่งจดหมายไปบอกโรมิโอให้โรมิโอมาหาพ่อแอบเข้ามาใช่ไหมพอเจ้าฟื้นขึ้นมาเจ้านี่ก็แกล้งกลับไปกับโรมิโอนะแล้วก็หายตัวไปเลยดีไหมไม่มีใครรู้หรอกว่าเจ้าหายไปยังไงเพราะว่าเจ้าเป็นศพแล้วดีไหมจูเลียตซึ่งจูเลียตเนี่ยนะคะก็เห็นด้วยกับแผนนี้ค่ะดังนั้นจูเลียตก็เลยเอายากลับบ้านไปนะคะแล้วก็ไปแอบกินยานี้คนเดียวค่ะโดยที่ไม่บอกพี่เลี้ยงของตัวเองเพราะว่าตอนนี้พี่เลี้ยงเกลียดโรมิโอเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าพี่เลี้ยงก็รักทีบอลเหมือนกันไงก็รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วโรมิโอเนี่ยเป็นศัตรูนะคะดังนั้นจูเลียตค่ะก็แกล้งทำเป็นแบบว่าโอเคยอมทุกอย่างเข้าพิธีแต่งงานก็ได้อะไรก็ได้นะคะและในคืนวันแต่งงานของจูเลียตค่ะจูเลียตก็ซดยาเข้าไปหมดถ้วยเลยนะคะแล้วก็นอนตายอยู่ในห้องตัวเองค่ะทำให้ทุกคนเนี่ยตอนเช้าตกใจมากนะคะว่าแบบจูเลียตตายแล้วจูเลียตฆ่าตัวตายกินยาตายอะไรต่างๆดังนั้นนะคะทุกคนก็เลยพาจูเลียตเนี่ยใส่โลงศพค่ะแล้วก็เอาไปไว้ที่โบสถ์นะคะตัดภาพมาที่โรมิโอค่ะโรมิโอซึ่งอยู่อีกเมืองนึงเนี่ยก็ทุรนทุรายตลอดเวลาคิดถึงจูเลียตนะคะดังนั้นโรมิโอนะคะก็เลยมีการให้ข้ารับใช้ของตัวเองเนี่ยไปส่งข่าวเรื่องจูเลียตบ่อยๆเป็นระยะเวลาแทบทุกวันว่าอย่างนั้นเถอะซึ่งในวันนั้นเองค่ะข้ารับใช้ของโรมิโอเนี่ยก็ไปแจ้งโรมิโอบอกว่าโรมิโอตอนนี้มีปัญหาแล้วข้าเห็นข่าวนะว่าตระกูลคาปูเลตเนี่ยกำลังจัดงานศพกันอยู่เป็นงานศพของจูเลียตคือจูเลียตเนี่ยซดยาตายไปแล้วเพราะว่าโดนบังคับให้เข้าพิธีแต่งงานทำให้โรมิโอเนี่ยนะคะตกใจมากค่ะแล้วก็รีบเดินทางแอบเข้าเมืองมานะคะจากอีกเมืองนึงมาที่เมืองเวโรนาค่ะแล้วก็ซุกซ่อนตัวเองมาในโบสถ์นะคะตั้งใจว่าจะมาดูศพจูเลียตเป็นครั้งสุดท้ายค่ะก่อนที่โรมิโอจะออกจากเมืองเมืองนั้นนะคะด้วยความที่ได้ยินว่าจูเลียตตายแล้วโรมิโอก็เลยรู้สึกว่าฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้วโดยที่ไม่มีจูเลียตโรมิโอก็เลยไปซื้อยาพิษนะคะที่ผิดกฎหมายมาค่ะแต่ว่าเป็นยาพิษที่แบบออกฤทธิ์แรงที่สุดที่เป็นไปได้เรียกได้ว่าซดปุ๊บตายปั๊บว่าอย่างนั้นเถอะกะว่าจะได้ไม่ทรมานมากนะคะแล้วก็พกมาด้วยค่ะระหว่างนั้นนะคะบังเอิญว่าบาทหลวงเห็นว่าใกล้ครบ 48 ชั่วโมงที่จูเลียตจะฟื้นขึ้นมาแล้วบาทหลวงก็เตรียมแล้วว่าเอ๊ะเมื่อไหร่โรมิโอจะกลับมาสักทีจะกลับมาสักทีแต่ปรากฏว่าโรมิโอก็ไม่กลับมาสักทีค่ะคนที่กลับมาเนี่ยนะคะดันเป็นคนที่บาทหลวงเนี่ยฝากจดหมายไปให้โรมิโอค่ะบาทหลวงก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างจดหมายส่งถึงโรมิโอดีไหมอะไรไหมเรียบร้อยหรือเปล่านะคะปรากฏว่าเพื่อนของบาทหลวงเนี่ยนะคะก็บอกบาทหลวงว่าจดหมายเนี่ยขอโทษจริงๆนะฉันไม่ได้ส่งคือพอฉันออกไปนอกเมืองเวโรนาเนี่ยบังเอิญว่าไอ้โรงแรมที่พักที่ฉันไปอยู่เนี่ยนะมันนั้นติดกาฬโรคซึ่ง การติดกาฬโรคเนี่ยทำให้จะต้องโดน quarantine โดนกักตัวไว้เพื่อกักกันโรค ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้นะคะว่าเรื่องราวเป็นยังไงก็สามารถกดไปดูได้ตรงนี้ค่ะวิวเคยเล่าเรื่อง Black Death หรือว่ากาฬโรคเอาไว้แล้วนะ ทีเนี้ยคนส่งจดหมายโดน quarantine ค่ะโดนกักตัวเหมือนพวกเราตอนนี้เลยทำให้ไม่สามารถออกจากที่พักไปไหนได้ จะไปส่งจดหมายให้โรมิโอก็ไปไม่ได้ จะส่งข่าวกลับมาบอกบาทหลวงว่าไม่ได้ส่งจดหมายก็ทำไม่ได้ ดังนั้นฉันก็เลยเอาจดหมายกลับมาคืนนี่แหละจ้ะเอาเป็นว่าถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันทีหลังแล้วกันนะ ซึ่งทำให้บาทหลวงเนี่ยนะคะ ตกใจมากค่ะ เพราะว่าเนื้อหาในจดหมายเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทักทายถามไถ่สารทุกข์สุขดิบไงจริงๆมันเป็นแผนการที่จะต้องให้โรมิโอเนี่ยกลับมาช่วยชีวิตจูเลียตค่ะ ดังนั้นบาทหลวงก็เลยตัดสินใจว่าเอางี้ละกันฉันรีบไปเขียนจดหมายบอกโรมิโออีกฉบับหนึ่งแล้วก็รีบส่งออกไปส่วนตัวเองเนี่ยเดี๋ยวจะพาจูเลียตมาแอบอยู่ที่โบสถ์ก่อนนะคะ ในขณะที่บาทหลวงกำลังไปเขียนจดหมายอะไรต่างๆ ค่ะ ปรากฏว่าโรมิโอนะคะ ซึ่งไปรู้ข่าวมาจากที่อื่น แล้วเป็นข่าวว่าจูเลียตตายเนี่ยก็เดินทางมาถึงโบสถ์พอดีค่ะ ในเวลาเดียวกันเนี่ยนะคะ ก็มีคนหนึ่งมาเยี่ยมศพจูเลียตพอดีนั่นก็คือปารีสนั่นเองค่ะ ปารีสเนี่ยมาเยี่ยมศพจูเลียตนะคะ แล้วก็บังเอิญมาปะกับโรมิโอเข้าค่ะ ทั้งสองฝั่งก็เลยมีการต่อสู้กันเกิดขึ้นนะคะ ทั้งสู้ก็สู้กันค่ะ สู้กันชงเชงชงเชงชงเชงนะคะ จนกระทั่งในที่สุดค่ะ ปารีสก็ตายไปด้วยฝีมือของโรมิโอนะคะ โรมิโอก้าวข้ามศพปารีสเข้าไปค่ะ ไปดูศพจูเลียต แล้วก็พบว่าจูเลียตเนี่ยตายแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าไม่ ฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่โดยที่ไม่มีจูเลียตนะคะ ดังนั้นโรมิโอก็เลยซดยาพิษที่ตัวเองเตรียมมานะคะกรึบเข้าไปและแน่นอนว่ายาพิษที่โรมิโอเตรียมมาเนี่ยเป็นยาพิษที่เรียกได้ว่ากินปุ๊บตายปั๊บนะตามที่ตั้งใจซื้อมาเลยค่ะ ดังนั้นโรมิโอก็เลยตายทันทีนะคะ ปรากฏว่าจูเลียตเนี่ยฟื้นขึ้นมาพอดีค่ะ ฟื้นขึ้นมาก็แบบเกิดอะไรขึ้นน่ะอ๋อฉันก็อยู่ในหลุมศพตามที่ฉันวางแผนไว้แล้ว แต่นี่อะไรทำไมมีศพปารีสอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วนี่อะไรทำไมโรมิโอตาย แล้วก็มีขวดยาพิษอยู่ในมือ โอ้แย่แน่ๆเลยโรมิโอจะต้องเข้าใจว่าฉันตายแล้วหนีตายไปก่อนแน่ๆเลยทำยังไงดีฉันอยากตายตามโรมิโอไปฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่โดยไม่มีโรมิโอ ดังนั้นนะคะจูเลียตก็เลยพุ่งไปหาโรมิโอค่ะ ตั้งใจว่าจะจูบโรมิโอเพื่อที่ว่าพิษที่อยู่ในปากโรมิโอเนี่ยจะได้เข้ามาที่ปากตัวเองด้วยแล้วตัวเองจะได้ตายตามไปด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะพิษที่อยู่ในปากโรมิโอเนี่ยมันไม่พอนะคะ ดังนั้นจูเลียตก็มองไปมองมาเห็น dagger หรือว่ามีดสั้นของโรมิโอค่ะจูเลียตก็เลยคว้ามีดสั้นขึ้นมานะคะ แล้วก็ปักเข้าไปที่กลางอกตัวเองค่ะปึกทำให้เลือดเนี่ยทะลักออกมาพัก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 และจูเลียตก็ตายในที่สุดค่ะ หลังจากที่จูเลียตตายเนี่ยนะคะบังเอิญว่าเป็นจังหวะที่บาทหลวงเนี่ยกลับมาดูศพจูเลียตพอดีค่ะมาถึงก็แบบอ้าวเกิดอะไรขึ้นอ้าวจูเลียตไม่ได้นอนตายด้วยยาแล้วนี่จูเลียตเลือดทะลักของจริงละแล้วนี่อะไรโอโรมิโอก็กินยาพิษตายปารีสก็โดนมีดฟันตายนี่เกิดอะไรขึ้นนะคะ สุดท้ายนะคะ ทุกคนก็เลยโดนเรียกมารวมตัวกันที่หลุมศพแห่งนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเมืองเจ้าตระกูลคาปูเลตเจ้าตระกูลมอนตาคิวนะคะ และทุกคนก็ช็อกกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ ก็มีการสืบสาวราวเรื่องต่างๆ เรื่องราวก็เลยเปิดเผยออกมานะคะ ว่าจูเลียตกับโรมิโอเนี่ยจริงๆทั้งสองคนรักกันค่ะ แล้วก็โดนแยกจากกันทำให้ จูเลียตเนี่ยตั้งใจแกล้งตายเพื่อที่จะได้ไม่ต้องแต่งงานกับปารีสแต่ว่าเรื่องราวดันไม่เป็นตามแผนและทำให้ทุกคนเนี่ยตายอย่างอเนจอนาถนะคะจากเหตุการณ์นี้ค่ะทำให้ผู้นำตระกูลทั้งคาปูเลตและมอนตาคิวนี่สะเทือนใจมากเพราะว่าฝั่งคาปูเลตเนี่ยก็เสียลูกสาวคนเดียวที่ตัวเองรักมากๆไปในวันที่คิดว่าเป็นวันแต่งงานของลูกสาวนะคะที่สำคัญศพของลูกสาวเนี่ยอเนจอนาถมากๆเพราะว่าเลือดเนี่ยทะลักออกจากตัวต่างๆคือยิ่งมารู้ว่าลูกสาวแกล้งตายรอบนึงแล้วต้องมาตายซ้ำอีกรอบเนี่ยพ่อกับแม่ยิ่งเสียใจค่ะส่วนฝั่งมอนตาคิวเนี่ยนะคะก็เสียใจเหมือนกันเพราะว่าลูกชายโดนเนรเทศก็เสียใจจะตายอยู่แล้วนี่ลูกชายดันมาตายไปอีกและที่สำคัญเมียของตระกูลมอนตาคิวเนี่ยนะคะหรือว่าแม่ของโรมิโอเนี่ยก็เพิ่งจะตรอมใจตายไปเมื่อคืนค่ะเพราะว่าลูกชายโดนเนรเทศดังนั้นทุกคนก็พบว่าเรื่องราวเนี่ยมีแต่ความสูญเสียสูญเสียแล้วก็สูญเสียค่ะดังนั้นทั้งคู่ก็เลยตกลงกันว่าเอาละเราพอแค่นี้เลิกทะเลาะกันแค่นี้ดีกว่าให้ทุกคนเนี่ยดีกันแล้วก็จบศึกสงครามครั้งนี้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะคะดังนั้นทั้งสองบ้านก็เลยแลกกันค่ะฝั่งตระกูลมอนตาคิวเนี่ยก็สร้างอนุสาวรีย์ให้กับจูเลียตนะคะทำด้วยทองคำและฝั่งตระกูลคาปูเลตก็สร้างอนุสาวรีย์ของโรมิโอขึ้นมาอยู่คู่กับจูเลียตและทำให้ทั้งคู่ได้อยู่ร่วมกันในที่สุดนั่นเองค่ะเป็นอันจบเรื่องราวของโรมิโอจูเลียตที่แสนยาวนานมากๆคลิปนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างชอบเรื่องราวนี้กันไหมถ้าใครชอบเรื่องราวนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเป็นไงกันบ้างคะดูคลิปนี้กันไปแปลกใจกันบ้างหรือเปล่าคะทำไมกราฟิกของเจ้าหญิงจูเลียตเนี่ยดูหน้าตาแปลกๆดูสวยผิดปกติไม่เหมือนวิววาดเองเลยหลายคนอาจจะจำไม่ได้นะคะเพราะเวลาผ่านมาเนิ่นนานหลายเดือนแล้วแต่จริงๆแล้ววิวมีโอกาสไปเป็น curator ให้กับนิทรรศการมหาวชิราวุธราชบรรณาลัยค่ะซึ่งภายในเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเรื่องราวพระราชประวัติพระราชนิพนธ์ต่างๆของรัชกาลที่ 6 ที่น่าสนใจมากๆภายใต้คอนเซปต์ของคำว่าบันดาลใจค่ะซึ่งในนิทรรศการนี้นะคะวิวก็ไม่ได้มาทำงานคนเดียวค่ะแต่วิวทำงานร่วมกับพี่ฮ่องเต้กนทรเตโชรานด้วยนะคะโดยพี่เขาเนี่ยนะคะมีการหยิบเอาเจ้าหญิงในวรรณคดี 6 นางของรัชกาลที่ 6 ค่ะมา redesign ใหม่นะคะทำเป็นการ์ตูนน่ารักเชียวซึ่งจูเลียตก็เป็นหนึ่งใน 6 นางนั้นแหละค่ะอย่าลืมรอติดตามข่าวคราวของมหาวชิราวุธราชบรรณาลัยนะคะว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงอะไรยังไงนิทรรศการนี้จะเปิดเมื่อไหร่บอกเลยว่าเห็นจูเลียตน่ารักน่ารักแบบนี้อีก 5 นางที่เหลือไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะและทั้ง 6 นางจะมามีบทบาทอะไรกลายเป็นรูปแบบไหนยังไงรอติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ